หนึ่งกิโลแรก ที่ภูกระดึง แตงโมเย็น
เย็นเจี๊ยบปะ
เจี๊ยบข้างล่างอ่ะ
ไม่ขึ้นข้างบน ขอแดง
กัดคำดิ
เป็นไง
โซดาจ้า เป็นไงเลยอีก เยอะอยู่ เออ
อืมเฮ้ยเย็น
เป็นไงคะ
กัดคำดิ
ไม่ได้
<laughs> ไอ้เหี้ยห่วงอ่ะ กูกลัวกูแบบกินไม่หมดอ่ะ
เดี๋ยวกินโชว์ต่อ
เฮ้ยเย็นจริง
ข้างล่างข้างล่างเริ่มเย็น เอาใหม่
มีเม็ดปะ
สั่งอันเลยเดี๋ยวกูกินด้วย
แค่ให้อ่ะ
ทีเด็ด
ทีเด็ดของที่นี่ปะแตงโมดังๆ
ทำไมที่นี่ถึงขายได้แตงโมอะคะ
หวานด้วยนะ
อ๋อมันสดชื่นเหรอคะ ใช่มันสดชื่นจริง เอาอีกอันนึงได้ไหม มีแบบหนึ่งแถมหนึ่งป่ะคะ มีแบบหนึ่งแถมหนึ่งไหมคะ เฮ้ยจริงเหรอ หนึ่งแถมหนึ่ง บ้าใจดีจัง
ร้านไหนคะเนี่ย
แตงโมหนึ่งแถมหนึ่ง
ร้านเจริญรุ่งเรือง
เดี๋ยวเลยรุ่งเรืองนะทุก
ร้านเจริญรุ่งเรืองเลยเนี่ย
แตงโมก็คือแกะเม็ดให้ด้วยนะเนี่ย
หนึ่งแถมหนึ่งด้วยค่ะ
ดีอืม
ร้านเจริญรุ่งเรือง สุดยอด ที่เด็ด ซ้ำแหกใครไม่แหก
กูแหก
ตอนเดินยากๆเราไม่ถ่ายกันหรอกเพราะว่ามันเหนื่อยไงไม่มีอารมณ์ถ่ายเหี้ยอันนี้มันแบบทางพอจะถ่ายได้ก็
ทางเรียบ
เออ
ถ่ายซะหน่อยดีกว่า
เจ็ดร้อยเมตร
คือกิโลแรกคือแบบบอกเลยว่าเหี้ย
แม่งขึ้นอย่างเงี้ย
แม่งแบบทางคืออย่างเงี้ย
ชัน
แม่งไม่ได้อย่างงี้นะแม่งอย่างงี้เว้ย เหี้ย จะบ้าตายพักทุกๆแบบ
เออ
ทุกๆชันอะ ชันหนึ่งมันจะมีพักประมาณแบบวึบหนึ่งนะ
เออ
มันมันไม่ได้มีให้พักหรอก
มัน
แต่เราพัก
เราอะพัก
เราพักเอง
พักได้
เออมันเป็นเหมือน
กูกูพักได้ทุกจุด
เออ
เออกูเดินเดินอยู่กูหยุดเลยกูเหนื่อย แล้วพูดอะไรไม่ได้เหนื่อยนะชมวิว
เออชมวิวใครบอกเราเหนื่อยวะ
เออไม่มีใครเหนื่อยหรอกที่เขาชมวิวทั้งนั้น ความรู้สึกนี้เหมือนใกล้ถึง
ใกล้เหมือนจะใกล้ถึงหลายครั้งแล้ว แต่ยัง
ไม่มีคำว่าใกล้ถึงที่เป็นจริง ตอนนี้มันแบบทาง ทางเป็นแบบอย่างเงี้ยแล้วอะ ถือว่าโอเคปะ อากาศเริ่มเย็นๆแล้ว
เออเย็นเย็นนิดนึง
ไม่พูดเยอะเพราะว่าอะไรเหนื่อยเหี้ย
เหี้ยทางปีนของจริงแล้วเนี่ยเนี่ย
ฮะ ปีน
ทางปีนที่เขาว่า
เดี๋ยวไปปีนก่อนแล้วกัน ไม่มีมือถือแล้วมีมือถือแต่ว่าไม่ใช่มือถือ แบบไม่เอามือถือ
มึงหมดแรงเหรอ
ทุกคน นี่คือ สิ่งที่เขาเรียกกันว่า บันไดสุดท้าย เพราะที่เหลือไม่มีบันไดเฮ้ เตย เราอยากให้ทุกคนเห็นไปพร้อมกันว่า เดินมาทั้งวันนั้น สิ้นสุดมันเป็นยังไง มันไม่ใช่สิ้นสุดนะเว้ย มันมาถึงแค่ทางลาดเฉยๆที่แบบไม่ต้องปีนป่าแล้วอะ
แต่อีกที่พักอีกสาม
โอ้เห็นแดดยังเห็นแดดยัง กูไม่เห็นแดดมานานแล้ว <laughs> โอ้ my god อยากตาโกนอะ ช้าจริงไม่ได้หลอก ถึงแล้วมึง ไอ้เหี้ย พี่เตยอาการเป็นไง
กลัวความสูง
เมื่อกี้เขาแทบร้องเฮ้ยเฮ้ยมึงดูใบดิ เฮียดูใบเฮียอะไรที่ประเทศไทย
อ๋อนี่เปล่าที่มึงอยากเนี่ย
โอ้โห
จะปีนขึ้นแล้วอะ
อาการเป็นยังไงนะเตย
เอียน
เย็นอะไรวะ
เอียนเอียนเนี่ย
มันต้องยกขา Say hi ทางลาด
กำลังเดินไปที่พักจ้า
สามโล
ใช้คำว่าเต็นท์
<laughs> เต็นท์เต็นท์เต็นท์
สามโลที่แบบ เดินไม่ได้หยุด
โอเค
ไม่หยุดเลย ตั้งแต่เดินขึ้นมาทางลาบก็คือยังไม่ได้หยุดเดินเลย ตอนนี้เริ่มอยากหยุดแล้ว
เหมือนเป็นการบอกผ่าน
บอกเพื่อนว่าบอกเพื่อนผ่านกล้อง
<laughs> เหมือนเป็นการแบบ บอกเป็นในๆให้เพื่อนได้ยินว่ากูอยากหยุดเมื่อไหร่แต่หยุดอีสัตว์ แต่ก็ไม่มีใครหยุดนะ
แต่ก็เดินต่อ
ก็ยังคงเดินกันต่อไป
มันมีที่นั่งอ่ะเพื่อนมันนั่งไม่ได้
<laughs> มึงเอาจริงๆว่า
ไอ้นี่คือสายนั่ง
แบบเหมือนมาคนสุดท้ายแล้วไม่มีใครแล้วอะ หลังจากนี้ไม่มีใครแล้วข้างหน้าเรามีอยู่สองสองคนเอง เขาน่าจะถึงกันหมดแล้ว เหนื่อยวะเอาจริงวะ สรุปตอนแรกจะนอนคืนเดียวอะกลายเป็นนอนสองคืนแล้ว ขึ้นมาแบบยากลำบากเกิน
ชุดเชิ้ตที่อะไรก็ไม่มีทั้งนั้น
คอ เออแล้วชุดอะคือทุกคนอะเอามาแบบหนึ่งคืนเท่านั้น แล้วเราจะแก้ปัญหาด้วยการอะไรวะ
ใช้เงิน
ซื้อใหม่ ใช้เงิน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าข้างบนมีขายไหม
แล้วเอาเงินขึ้นมาไหม
อุ้ย
แต่เงินส่วนตัวไม่ได้เอามาเลย
เออ
เออเออโอนอย่างเดียวปะ
ไปแล้วขี้เกียจถือเหนื่อย
โอนให้กัน